ครับผมมาพบในคลิปที่สองนะครับ ก็มาดูนกตัวนี้ไม่แบ่งเนาะพี่ทักษิณเนาะ อ่า
นกเมียครับ
เอา ครับนี่ก็คือตัวที่ขันอ่าเมื่อกี้นะครับ อ่า
จด
ไม่รู้ว่าจะคูหรือเปล่า เพราะว่ามัน เริ่มค่ำเริ่มเนี่ยโอ้ เออเสียงเล็กนะครับ
นกตัวที่ว่าขนแมวนะครับ
อืม โอ้ที่พี่ทักษิณโทรบอกผมว่ามันมีเส้นขนแมวใช่ไหม
แมนครับ แต่ว่าต้องมาเบิ่งตะเวน
ว่าอ๋อว่าว่าจะใช่หรือเปล่าเนาะ
ครับต้องจับออกมาเบิ่งเลย
ครับผมอ่ะ ครับผมดูเสียงเล็กครับ อันนี้คือได้ได้ขวบแล้วใช่ไหมพี่
สองขวบนี่แหละครับ
สองขวบแล้ว
ครับผมมันว่าเอาไปฝึก
อ๋อเพราะว่าพี่
นกมันหลายอะ
นกมันเยอะอ่าผมยอมอยู่นะครับว่าพี่สินนกเยอะจริงๆนะครับ
<laughs> นกนกหลาย อยู่พุ่นก็สิบกว่าพุ่น
อ่าที่มาแรกๆผมเจอพี่สินคือนกแถวนี้เกือบสิบเนาะพี่เนาะ
ผมขนไปบ้านซื้อตัวนี้
อ่าครับ
อ้อมไปทางหลังว่ามีนกเด้ผมขนไปเบิดแล้ว
อืม อ๋ออันนี้คืออะไรพี่นี่กรงสีขาวนี่ตรงนี้
เสียงเสียงใหญ่คารมครับแต่ว่า
เทียบเทียบเทียบคูหรือยังพี่
บ่ครับมันนกได้หัวจะได้ปีเดียว
อ๋อไหนไหนไหน
แต่ว่ามันคูเดียวแล้ว
ไหนไหนพี่ขอดูตัวจะมันจะดิ้นไหมพี่
มันก็ดิ้นแต่ว่าหางบ่หักจักเที่ยนกตัวนี้
อืมครับผม
มันเป็นนก
ไหนเอาเอาลงมาดูหน่อยพี่เผื่อพี่น้องเราสนใจเนาะตัวนี้เป็นเป็นยังไงพี่มี
มันเป็น หน้าอยากกลมๆจักหน่อยดอกนกตัวนี้
อื
เสียงใหญ่เสียงกลางไปหาใหญ่คารม
ม เอ่อเสียงกลางไปหาใหญ่คาลม นะครับ
นกเขาวนเอาเป็นสองสามปีก็บ่ได้นี่
อืม
ผมไปใช้มือเดียวเลยเลย
เฉลยกาหลงใช่ไหมนี่
บ่ครับ เฉลยตัวที่ผมแบ่งไป
อ๋อ ครับครับตั้งแต่คือเป็นนกต่อตัวเก่านู่นใช่ไหมครับอ
ครับตัวผมแบ่งไปแล้ว
ื ม อันนี้ได้ปีแล้ว
ปีหนึ่งครบปีเต็มแล้วนี่เขาเลี้ยงนี่
เทียบคูหรือยังพี่
ผมไม่ทันเทียบเบิ่งอย่างเทียครับ
เอาไหนไหนไหนลองลองดูเผื่อมันจัดให้ฟัง
ครูครูครูจะพูดล่ะ
นะครับอ่า
ผมบ่บ่เทียบครูปานใดเด้
อ๋อครับ
ผมย้านมันลึงกัน
ครับสูตรสูตรสูตรใครสูตรเรา ครับ
นะบ่ครูดอกครับ
ผมว่าเอาเอานกเอ่อตัวเนี้ยวางแล้วเอาตัวนี้ไปใส่
แม่นอยู่
ครับต้องต้องเอาตัวที่มันไม่ค่อยคูนี่เอาแขวนไว้นะครับ แขวนไว้แล้วก็เอาตัวที่
มันบ่คูมันบ่ทันได้คูดอกมันทันได้คึก
อืม
แต่ว่าได้ขวบแล้ว
ครับครับครับ
ตอนนั้นก็ได้ขวบแล้วนะ
เอาเดี๋ยวไปตัวนั้นก่อนก็ได้ครับท่านเอาเราไปดูตัวนั้น
นกตัวนี้มันเป็นนกตาแดงก็ผมย้านมัน เลี้ยงไว้ก็สิ ได้แต่แหลวแต่หยังคืออาจารย์ว่า
โอ้ไหนพี่ขอขอดูหน่อยพี่ลงลงมาดูเลยครับพี่
มันเป็นนกขอบตาแดง มันแคะ
อืม
ได้ขวบแล้วนี่
ครับอันนี้ก็ได้ขวบแล้วเหมือนกัน
ครับ
ครับผมมาดูตัวตนหน่อย
น้ำยังบ่
อันนี้เสียงอะไรพี่น้ำเหลือนิดเดียวพี่
บ่ เอ๊ะ
พอดีล่ะผมมาดูก็ได้ใส่น้ำให้นกพอดี
เสียงกลางไปหาใหญ่ครับ
อีกแล้วตัวนี้ใช่ไหมพี่
ครับ
กี่กุกตัวนี้
กุกเดียว
หนึ่งกุกตัวเมื่อกี้
กุกเดียว
ก็กุกเดียวเหมือนกัน
ครับนกอยู่นี่เหลืออยู่นี่แต่กุกเดียวเบิด
อืมนะครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับนกได้ขวบแล้วแต่ว่า
ขวบเลยแล้วเลยขวบแล้ว
อ๋อเลยเลยแล้วเลยปีแล้ว
ขวบอยู่ช่วงว่านเข้าอันนี้มันก็เกี่ยวเข้าแล้วเนาะ
ครับ อืม
ปีกว่าแล้ว
ครับผมครับผม
แต่ว่าผมยังทันได้เอาฝึกจักเที่ย
แต่ว่ามันคูอะไรเดี่ยวคูแล้ว
ครูเดียวยามมื้อคืนก็ครู
อ๋อครับผม
เดี๋ยวผมเอาน้ำมาให้มันกินก่อน
ครับคือแถวนี้ตอนนี้เหลือสามตัวเท่านั้น
สามตัวครับ
ตรงนี้ ครับอืม
นกต่ออยู่พุ่นหมดกับนกที่
ครับ
เคยขึ้นพะเนียดอยู่พุ่นหมดเลย
อ่าอยู่บ้านบ้านเกิดของพี่ทักษิณเนาะอันอันนี้เป็นเป็นบ้านเช่านะครับเป็นเป็นบ้านเช่าอยู่ซัมสูงอันนี้อยู่น้ำพอง
ครับอยู่ซำสูง ครับ
นะครับ
มื้อใดนั่นวันอาทิตย์วันเสาร์ผมก็สิได้ไปผมย้าย
อ่าก็ต้องกลับบ้านนะครับไปดูนกครับอ๋อครับผมก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับนกของพี่ทักษิณนะครับ
ขวดน้ำไม่ใช่
อืมตัวเสียงเล็กนะครับเสียงเล็กมันได้อายุสองสองขวบแล้วนะครับ
สองขวบแล้วครับตัวนั้น
อ่าสองปีแล้วนะ
แต่ผมบ่ทันได้ฝึกฝึกตั้งแต่เอาขึ้นอยู่นี่ซื่อไหมขึ้นเขาแค่นี่ซื่อไหม
ครับ อ๋อเอาฝึกไว้หน้าบ้านตรงนี้
นี่ครับฝึกได้อยู่นี่บ่ได้ฝึกป่าเที่ยไหม
ครับ อืม
ขึ้นฝึกนี่สองเที่ยแล้วอุ้ยน้ำก็มีตัวนี้
ครับ ถ้าสนใจก็อ่าโทรติดต่อมาได้นะครับ
นกตอนนี้อยู่ซ้ำสูงครับนกหลาย
ครับนกที่แกคัดไว้จริงๆอยู่อีกอำเภอหนึ่งถ้าเดี๋ยวว่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายนะครับมาให้พี่น้องดูนะครับแต่แกบอกว่านกตัวนี้มันเป็นเส้นขนแมวเนี่ยมันจะมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเอาลงไปดูนะครับเดี๋ยวมันจะค่ำก่อน
นกอยู่เขตแล้วอยู่ซ้ำ
<laughs> เสียงเล็กนะครับตัวนี้ครับครับก็มาดูครับมันก็อย่างว่านะครับนกมันไม่ค่อยได้
นกบ่ได้บายบ่ได้จับ
อ่าเอาเข้าพะเนียดได้ฝึกได้อะไรครับ
มันก็มันก็กลัวเรา
อ่ามันก็ยังดิ้นเป็นธรรมดานะครับมานกสองปีแล้วนะครับนี่นกตัวนี้เสียงเล็กอ่าอ่าดูอย่างนี้ไม่มันไม่ชัดครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับดูใกล้ๆก่อนนะครับเดี๋ยวนี่แหละประเด็นหนึ่งที่ผมเวลาผมไปทำคลิปนี่นะครับผมไม่ค่อยได้ดูนกแบบชัดๆนะครับเพราะว่าผมดูผ่านกล้องตรงนี้มันก็ไม่ชัดนะครับเดี๋ยวขอดูแบบพิจารณาแบบถี่ถ้วนนะครับว่าจะมีเส้นขนแมวหรือเปล่านะครับผมเอาเดี๋ยวขออนุญาตดูนกเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็ พิจารณาอยู่นานนะครับ ผมก็ยัง อ่า มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ค่อยชัด
ตรงมาตะเวน
นะครับ ก็ดูที่คอดูที่ นะครับ ก็ก็ค่อยว่ากัน นะครับ <laughs> อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าที่แน่นอนคือมันเทียบคูเมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้วนะครับเสียงเล็ก
ครับมันมันเป็นนกสองขวบแล้วเนาะ
ครับมีมีคารมไหมพี่ มีคารมไหมตัวนี้
มีหนุนโอ้มีขัดอยู่ครับ
อืม
ขัดคำหนึ่งสองคำนี่แหละ
แต่ไม่มีหนุนเนาะ
บางเที่ยก็ขัดแล้วก็หนุนเลยจั่งซี้นะ
อ๋อ ครับ
ตอนนกเขาร่วม ผมก็คิดว่ามันสิมีหลายกว่านี้อยู่ล่ะ
อืม ครับครับ
อันนี้มันบ่ทันได้เก่ง
ก็ สนใจก็ ก็ทักได้นะครับผมสำหรับ อ่า
ผมสิผมว่าจะปล่อยเบิดนั่นล่ะ
นก เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวผมจะไปดู
แข่งแข่งกันกับ กับอาจารย์แล้วผมก็สิปล่อยอยู่กะลง
อืม
แต่ปีนี้ก็ได้ห่วย
ครับ ก็คือ
แปดสิบแล้วเดะ
อ่า
ปีนี้ตั้งแต่
ครับ
ช่วง ห่วยบางหันผมได้ซุมื้อที่ส่งไปให้อาจารย์เบิ่ง
ครับผม ครับผม ก็เห็นอยู่
ติดซุมื้อ
หมานอยู่ครับ หมานอยู่
หมานพร้อม
ครับ หมาน หมาน หมาน
มื้อจั่งหนึ่งก็สิได้สองผมมันแฮ่งตีพลาดซื่อๆ
ครับ เดี๋ยวว่างๆ เนาะ วันไหนพี่กลับบ้านที่ซำสูง
เดี๋ยวเอารถผมไปก็ได้
ครับ
นัดกัน
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปเนาะ
ครับ
ไป อ่า ถ่ายคลิปว่าตัวไหนที่จะแบ่ง เนาะ ตัวไหนที่จะแบ่งว่า
แบ่งเบิดเหลือตัวเดียวนี่นกเมียผมบ่แบ่ง
โอ้ เหลือตัวที่คูคูใส่เมื่อกี้นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
นอกนั้นแบ่งหมดเลยอยากได้ตัวไหน
แบ่ง หมดแต่ว่าตัวกาหลงนี่เอาไว้ก่อนแข่งกันซะก่อน
โอ้ ก็คือจัดกับผมก่อนว่าไปยังไงก็คือ
แม่นครับ แม่น
ให้มันรู้ก่อน
เอานกไปพร้อมมื้อนั้นเราไปแข่งกันต่ออยู่บ้านผมแล้วก็
อ่า ครับ
แล้วก็เบิ่งนกอยู่บ้านพร้อม
ครับ โอ
นกอ้ยู่บ้านก็สิบกว่า
ครับ สิบกว่าเนาะ
ครับ
แบ่งหมดเลย ไม่เหลือไว้
บ่เหลือกาหลงก็สิแบ่ง
อ่า เหลือไว้ตัวนี้ตัวเดียว
ครับเพราะว่าผมจะผมจะเลิกเลี้ยงแล้ว
ตัวที่ อ่า
ผมบ่สำบาย
ครับครับครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสัก
จัดกัน
อาทิตย์หน้านี่ผมจะฝึกนกก่อน อาทิตย์ อาทิตย์ต่อไปพี่ อาทิตย์ อาทิตย์ต่อไป
จิต
อาทิตย์หน้าฝึกนกอาทิตย์ต่อไป เดี๋ยวผมโทรหา
แล้วเราไปพู้น ครับ
เนาะ เดี๋ยวจะเสียเวลาไปกับพี่ไป
เอาไป ต่อนกอยู่บ้านพู้นเลยแข่งกันอยู่บ้านพู้นเลย
อ่า เออ ไปเจอกันที่ซัมสูง
เพราะว่าอยู่พู้นมันบ่มีนกต่อ
อ่า
มันมีแต่นกผมผู้เดียว
ครับ
ได้ซุมื้อ
ครับ ก็คือ
ถูกซุมื้อว่าแต่เอาออกไปได้โลด
โอเค โอเคเนาะ
แล้วก็มีแล้วก็มีนกอ่าง
ครับผม
นกหลิ่วนกหยังมีเบิด
ครับครับ เดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวค่อยไปดูเนาะ
เรียกต่อเอา ครับ
เอาละครับผมก็ไว้ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะไปดูนกที่บ้านพี่ทักษิณที่ซัมซุง
เอานกไปแข่งพร้อม
ครับ แล้วก็จะเอานกเจ้าสองไปวัดกับ
เจ้ากาหลง
นกเจ้ากาหลงนะครับนะเพราะว่า
เอาไปวัดพู้นเลยเรา
มีหลายคนรอชมอยู่นะครับเอาละครับผมก็ประมาณนี้นะครับ
เออ
ก็เช่นเคยครับ ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนำมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับผมกับพี่ทักษิณไปก่อนครับผมสวัสดีครับพี่ทักษิณครับ
ครับ ซื้อหยังบ่นั่น
ครับก็ อ่าคุยกันไปคุยกันมาครับ ก็ถือว่าช่วยพี่ทักษิณนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้แกก็ไป อ่าเข้าโรงพยาบาลนะครับ ก็ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมก็เลยเอาตัดสินใจนะครับ ช่วยค่ายาค่าที่แกนอนโรงพยาบาลนะครับ ก็เลยขอแบ่งนกไปตัวหนึ่งนะครับอ่ะ แบ่งไปก่อนนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง
เบิ่งดีๆ
อ่า
นกตัวนี้บ่ธรรมดาเด้
นะครับ พี่ทักษิณการันตีไหมตัวนี้การันตีไหมตัวนี้
ครับคันบ่ได้นกเอามาคืนผมเลย
เราไม่คืนของพี่ก็คือให้พี่เป็นเป็นค่ายานะครับ ผมก็จะ
แต่ว่านกต้องเอาไปฝึกเองเด้
ครับครับครับ
สองปีแล้วเด้นี่นกตัวนี้
ครับครับไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรอ่าดีไม่ดีเดี๋ยวผมก็จะเอาไป
ปั่นหมู่พวกก็ได้
อ่าเอาไปไว้ก่อนนะยังไงมันไม่ได้คิดหรอกพี่ตรงนี้ มันคิดอยู่ที่ว่าให้พี่ค่ารักษาตัวค่ารักษา ค่านอนโรงพยาบาลนะครับไปนะครับอ้าวก็ ประมาณนี้ครับผมก็ถือว่าช่วยๆกันไปเนาะ คนเราเลี้ยงนกด้วยกันเมื่อเจ็บป่วยนะครับ ไม่สบายก็ต้องมา อ่าดูกันเนาะถ้าไม่
เอาผ้าเอาผ้าคลุมไปบ่
ครับถ้าไม่มาดูช่วงนี้จะไปดูช่วงไหน <laughs> ครับผมก็ป่วยเจ็บป่วยนะครับ
<laughs>
ผมพี่น้องที่เลี้ยงนกเขาก็จะรักกันแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้อ่า
เอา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 อดีตอดีตอดีต
ซีเรียสอะไรนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับผม